รู้สึกว่า ฤดูร้อนจะมาเยือนแล้วเด้อเนี่ย วันนี้เห็นชัดเจนแล้วเนี่ย นะหรือจะมาหนาวมาอีกรอบหนึ่ง อากาศปีนี้อากาศหนาว หนาวมายาวนานเหมือนกัน ในช่วงที่มันหนาวก็ไม่ค่อยมีร้อนแทรกซ้อนเข้ามา ไม่เหมือนในปีก่อนๆพอหนาวสัก วันสองวันก็ร้อนขึ้นมา ร้อนมาวันสองวันก็หนาวมา แต่ปีนี้รู้สึกว่า มันหนาว หนาวเปลี่ยนผ่อนจากหนาวก็มาเย็นๆสบายๆจนมาถึงวันนี้ รู้สึกว่าเริ่มอบอ้าวเริ่มจะร้อนขึ้นมาแล้ว แต่ขอให้พวกเราพากันเตือนตัวเราเองไม่ว่าจะฤดูไหนก็ตามเถอะ กิเลสมันไม่เคยเลือกฤดูดิ ฤดูหนาวมันก็แสดงตัวตนที่เหยียบย่ำทำลายพวกเราได้ ฤดูร้อนมันก็จะแสดงตัวตนเหยียบย่ำทำลายจิตใจเราได้ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเพื่อการชำระจิตใจของเราเราอย่าไปเลือกฤดู ไม่ว่าฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูฝน ให้มีความหนักแน่นมั่นคงอยู่ในข้อปฏิบัติ ตราบใดก็ตามที่เรายังเป็นปุถุชนคนมีกิเลสแล้วเราจะไม่ไม่ประมาทไม่นอนใจ ในความเป็นปุถุชนของพวกเรา เพราะการประมาทในกิเลสนั่นนะอันตรายที่สุดเหมือนกับเราประมาทในไฟเนี่ยนะ ไฟมันเพียงแค่ก้านไม้ขีดก้านเดียวมันเผาบ้านเผาเมืองได้ กิเลสแม้เพียงนิดเดียวเท่านั้นเนี่ยเล็กน้อยก็ตามเถอะ มันสามารถจูงเราลงไปนรกอเวจีได้เลย ไปทำความชั่วช้าลามกขนาดสัตว์เดรัจฉานมันยังไม่สามารถทำได้ แต่มนุษย์ที่เป็นข้าทาสของกิเลสทำได้หมด เพราะกิเลสมันครอบงำจิตใจแล้วมันมืดบอดไปหมด มันไม่เห็นความสว่างไม่เห็นความ คุณงามความดีแม้แต่นิดเดียว มันจูงเราลงนรกอเวจีทันทีเลย เพราะนั้นตราบใดก็ตามที่เรายังเป็นปุถุชนคนมีกิเลส แล้วอย่าพากันประมาทนอนใจ ให้ตื่นตัวอยู่เสมอตื่นตัวที่จะชำระจิตใจของเรากิเลสมันแสดงตัวตนออกมาอย่างไรก็ตาม เราจะมีความอดกลั้น ควบคุมกิเลสไว้ให้มันอยู่ในขอบในเขตให้ได้ เออ ไอ้ความอดกลั้นนี่แหละจะเป็นความบริสุทธิ์แห่งศีลของพวกเรา เพราะถ้าเราสามารถอดกลั้นต่อกิเลสได้ไม่ให้ล้นขอบล้นเขตออกมามันก็ไม่สามารถนำกายวาจาของเราไปเป็นเครื่องมือของมัน เมื่อเมื่อเราสามารถ รักษาควบคุมกายวาจาของเราไม่ให้เป็นเครื่องมือของกิเลสแล้วศีลกี่ข้อกี่ข้อบริสุทธิ์หมดเลยแหละ เพราะกิเลสที่มันที่มันแสดงตัวตนมาจะดึงจูงเราไป ไปผิดศีลหรือทำศีลของเราให้ขาดวิ่น ก็เพราะมันได้กายวาจาของเราไปเป็นเครื่องมือของมัน ถ้ามันไม่ได้กายวาจาของเราไปเป็นเครื่องมือของมันแม้มันจะแสดงตัวตนของมันอยู่ภายในจิตในใจของเรา จะเป็นเพลิงแผดเผาเร่าร้อนขนาดไหนก็ตาม แต่ถ้าเราสามารถอดกลั้นสามารถควบคุมได้ไม่ไม่ปล่อยให้มันเอากายวาจาของเราไปเป็นเป็นเครื่องมือของมันแล้วศีลเราบริสุทธิ์หมด เพราะศีลนั้นเป็นเพียงเครื่องชำระกายวาจาของเรายังไม่สามารถไปชำระจิตใจของเราได้จิตใจของเราต้องอาศัยสมาธิอาศัยปัญญาเป็นเป็นเครื่องชำระ เพราะฉะนั้นเราก็เห็นแล้วกิเลสที่มันแผดเผาอยู่ภายในจิตในใจของเราให้จิตใจทั้งดวงมีแต่กองเพลิงเพลิงเพลิงจากจากกิเลส แสดงผลออกมาถึงความเศร้าหมองถึงความดิ้นรนทุรนทุราย ถึงความเร่าร้อนถึงความขุ่นมัวถึงความกุ้มอกกุ้มใจคับแค้นใจ ไม่ก็ทุกข์ทั้งโลกมันมารวมอยู่ในหัวจิตหัวใจของเราดวงเดียวเท่านั้นแหละ นั่นแหละคือผลของกิเลส เพราะฉะนั้นเราไม่ปรารถนาเราไม่ปรารถนาผลทั้งหลายเหล่านี้ เราก็ต้องชำระตัวกิเลสอันเป็นตัวสมุทัยเหตุให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา ถ้าตัวเหตุถูกชำระไปแล้วผลก็ดับไปเอง ตอนนี้เราจะชำระได้ได้ยังไง เราก็ชำระได้ด้วยการภาวนาอบรมจิตอบรมใจของเราเองให้มีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงที่เราเรียกว่าสมาธิ เพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้จิตใจเราหวั่นไหวเอ็นเอียงไปกับสิ่งเหล่านี้ จากนั้นมาเราก็ใช้ปัญญาที่จะคัดกรองปัดฝาดสิ่งเหล่านี้ให้หลุดออกไปจากจิตจากใจของเรา ถ้าเป็นบ้านก็สะอาดสะอ้านไม่มีความสกปรกเหลืออยู่เลยแม้แต่นิดเดียวเสื้อผ้าของเราก็คือสะอาดหมดจดความสกปรกหลุดออกไปหมดสิ้น จิตใจของเรายกขึ้นมาสู่ความเป็น อิสระจากการครอบงำของกิเลสถึงซึ่งความบริสุทธิ์ นี่ก็เกิดขึ้นมาจากการจากความภาคความเพียรจากความตั้งอกตั้งใจของพวกเราเท่านั้นแหละ ชีวิตของพวกเราเราปล่อยให้ กิเลสมันครอบงำมากี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วตั้งแต่วันเราเกิดขึ้นมารู้เดียงสามาก็ล้วนแต่เป็นข้าทาสของกิเลสมาจนถึงบัดนี้ แล้วการที่เรามีโอกาสเกิดขึ้นมาพบพระพุทธศาสนามีครูบาอาจารย์มันไม่ใช่ของง่าย ถ้าเราเราได้ได้ความสมบูรณ์มาอย่างนี้แล้วเรายังนอนใจนอนใจปล่อยให้กิเลสครอบงำเราไป แล้วเราจะหวังได้เมื่อไหร่ที่เราจะมีความสมบูรณ์อย่างนี้แม้เปลี่ยนภพชาติไปข้างหน้าเราก็จะหวังได้ไหมว่าเราจะได้อัตภาพอย่างนี้ อัตภาพในการเกิดมาเป็นมนุษย์มีอาการครบสามสองประการไม่ใบ้ไม่ใบ้บ้าบอดหนวกพิกลพิการเสียจริตผิดผิดผู้คนไป หรือได้มาพบพุทธศาสนาหรือมีครูบาอาจารย์อย่างปัจจุบันนี้ มันไม่มีอะไรเป็นหลักประกันยืนยันให้แก่เราได้ แต่ถ้าการปฏิบัติธรรมจิตใจของเรายกขึ้นมาสู่เส้นทางแห่งธรรมแล้ว แม้เรายังยังไม่ไม่ถึงที่สุดแห่งความพ้นทุกข์ในภพนี้ชาตินี้แต่ภพหน้าชาติหน้าเราก็หวังได้เพราะมันเห็นชัดเจนอยู่ภายในจิตในใจของเราเนี่ยแหละ แต่จิตใจเป็นอย่างไรมันก็ไปอย่างนั้นแหละ จิตใจเป็นธรรมมันก็ไปสู่ธรรม จิตใจเป็นเรื่องของกิเลสก็ไปสู่กิเลสทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นแต่ฤดูแม้มัน <coughs> ฤดูจะเปลี่ยนแปลงไปก็ตาม แต่ความภาคความเพียรในการประพฤติปฏิบัติธรรมของเราอยากเปลี่ยนแปลง ให้มีแต่ความหนักแน่นมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อใช้โอกาสในอัตภาพของความเป็นมนุษย์ของพวกเราที่มีอยู่อย่างสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกประการนี้แหละให้มาก่อเกิดเป็นประโยชน์ให้มากที่สุด ต่อจิตใจตรงนี้ คือเรียกว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเราจะเอาอัตภาพของความเป็นมนุษย์มาพัฒนาจิตใจเข้าเราสู่เข้าสู่เส้นทางแห่งธรรมะ จนกระทั่งพัฒนาเข้าไปถึงจิต ดวงนี้ทั้งดวงเป็นธรรมทั้งดวง เรียกว่ายกอัตภาพของความเป็นปุถุชนขึ้นมาสู่สภาพความเป็นกัลยาณปุถุชน จากสภาพกัลยาณปุถุชนเราก็ยก อัตภาพนี้ขึ้นมาสู่ความเป็นอริยบุคคล นับตั้งแต่อริยบุคคลเบื้องต้นนับตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป โสดาบันสกิทาคาอนาคาจนกระทั่งถึงอรหันตบุคคล นี่เกิดเกิดขึ้นมาจากการปฏิบัติทางนั้นไม่ได้เกิดขึ้นมาจากการเสกเป่าดลบันดาล ในทางธรรมของพระพุทธเจ้าไม่มีเลยบทไหนช่วงไหนตอนไหน ที่ท่านจะให้คอยให้ใครผู้ผู้วิเศษมาเสกมาเป่ามาดลบันดาล แต่ธรรมของพระพุทธเจ้านับตั้งแต่เบื้องต้นไปถึงที่สุดล้วนแต่อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนและเป็นที่พึ่งของตน เนี่ยเราน้อมนำมาปฏิบัติโดยมีพระพุทธเจ้าเป็นผู้ชี้ทางให้แก่เรามีธรรมะเป็นเส้นทางให้พวกเราเดิน มีพระสงฆ์เป็นแบบอย่างให้แก่พวกเรา ในการประพฤติปฏิบัติ ก็เราเรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ เป็นที่พึ่งที่นับถือของเราแล้วเดินตามรอยของท่าน เดินตามรอยแห่งอริยบุคคล เหล่านี้ แล้วชีวิตของพวกเรา จะสมบูรณ์ด้วยธรรมเราจะภูมิใจที่สุดว่าเราได้อัตภาพของความเป็นมนุษย์มาเนี่ยเพราะเราได้สะสมบุญบารมีมามากมายเป็นบุพเบกตบุญญาตาเป็นการได้สั่งสมบุญมาแต่ปางก่อน เราจึงได้อัตภาพอันนี้มา เมื่อเราได้อัตภาพอันความพร้อมอันนี้มาแล้วเราก็จะเพิ่มพูนความพร้อมเอาพัฒนามันยิ่งขึ้นเอาความพร้อมนี่แหละมาพัฒนายกจิตยกใจของเราขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงที่สุดแห่งความพ้นทุกข์เข้าสู่มรรคผลนิพพานนั่นเป็นสุดยอดทางสุดสุดทางเดินของพวกเราพระพุทธเจ้าท่านเดินไปถึงสุดทางแล้วพระสงฆ์สาวกอรหันต์ท่านเดินไปถึงสุดทางแล้ว เราก็จะเป็นผู้หนึ่งที่จะเดินไปถึงสุดทางตามเสด็จ พระพุทธเจ้าของพวกเรา เนี่ยถ้าเราตั้งจิตไว้แน่นหนามั่นคงอย่างนี้แล้ว เราอย่าให้มีสิ่งใดมาฉุดลาก ให้เจตนาของเราเอ็นเอียง หรือล้ม เหลวไป แต่เราจะรักษาเจตนาความมุ่งมั่นของเราให้คงทนตลอดไป ไม่ว่าจะภายนอกจะเป็นอย่างไรฤดูร้อนจะมาฤดูหนาวจะมาฤดูฝนจะมามันก็เรื่องของฤดูของดินฟ้าอากาศเขาไม่ใช่เรื่องของเรา เรื่องของเราคือเรื่องหัวจิตหัวใจนี่เป็นสำคัญที่สุด เราจะภาคเพียรลงไปถ้าเรามี มีความภาคความเพียรอย่างสม่ำเสมอแล้ว เชื่อเถอะว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่มีคำว่าโมฆะปฏิบัติแล้วไม่ได้อะไรเลยนั่นเป็นไปไม่ได้หรอก แม้การปฏิบัติในภพนี้ชาตินี้เรายังไม่ถึงที่สุดแห่งความพ้นทุกข์ก็ตามแต่เราก็ได้ปฏิบัติสะสมไปสะสมเข้าไปสักวันหนึ่งไม่เนิ่นช้าสักภพหนึ่งไม่ไม่ยาวนาน เราจะถึงที่สุดแห่งความพ้นทุกข์ได้ด้วยกันทุกท่านทุกคนให้พากันน้อมใจไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ด้วยกันทุกท่านทุกคนเนอ เอานะรับพรนะรับพรจะอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุสัมภโร วิดาสตุมาเตภวัตวันตารายโย สุขี ขายโยโก ภาวะอภิวันธนาเส ริสนิต โวยทายปัจจายโน จ ตารโธรรมา ทันติอายุวานโน สุขัง ภาลัง รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตยสา โดยคารโรขพยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวา อาเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโต ชายาเสติทนังลาพังโสทิภาคยังสุกังพลัง เสริอายุจวานโนจาโภคังวุธิจยสวาน สาตวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัมภพุทธานุภาเวตายสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัมบะธัมมานุภาเวตายสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัมบะสังฆานุภาเวตายสัทธาโสติ ภวันตุเต